สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลาที่เราจะมาคุยกันในเรื่อง สมบัติที่เก็บได้ระหว่างการเติบโตนะครับ วันนี้เราจะมาเออลองสำรวจแง่มุมหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากครับ คือเรื่องความเข้มแข็งที่เราเห็นในหลาย ๆ คน ซึ่งบางทีเนี่ยมันอาจจะซ่อนอยู่หลังรอยยิ้ม หรือความรู้สึกที่เขาอาจจะไม่เคยแสดงออกมาเลยก็ได้ เราก็มีข้อมูลมาจากบทความหลายชิ้นเหมือนกันนะครับ ที่พูดถึงเรื่องบาดแผลทางใจ กลไกการรับมือ แล้วก็การก้าวข้ามผ่านมันไปได้ยังไง วันนี้เราจะมาลองคุยกันอยู่ครับว่า เบื้องหลังความนิ่งเฉยหรือรอยยิ้มนั้นน่ะมันมีอะไรซ่อนอยู่ แล้วเราจะเข้าใจหรือเอ่อเรียนรู้อะไรจากเรื่องพวกนี้ได้บ้าง
ค่ะ ประเด็นนี้มันมันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดนะคะ การทำความเข้าใจสิ่งที่อยู่ลึกลงไปกว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยเออไม่ใช่แค่เรื่องของคนอื่นอย่างเดียวนะคะ มันช่วยให้เราเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้นด้วย แล้วก็อืมอาจจะมองเห็นเส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่ชัดเจนขึ้น แม้ว่าจุดเริ่มต้นมันอาจจะมาจากความเจ็บปวดก็ตามค่ะ
ครับ งั้นเรามาเริ่มตรงจุดที่บทความหลายชิ้นพูดถึงกันเยอะเลย คือเรื่องความรู้สึกผิดพลาดในอดีตที่มันฝังใจ บางทีเป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆเลยนะครับ ในมุมคนอื่น แต่สำหรับเจ้าตัวน่ะมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ โทษตัวเองซ้ำไปซ้ำมา เหมือนติดอยู่ในลูปที่เขาเรียกว่า self blame loop นะครับ เสียงในหัวที่คอยบอกว่าไม่น่าเลย แบบนี้มันบั่นทอนเราไปเรื่อยๆ จริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ ไอ้เจ้า self blame loop หรือวงจรโทษตัวเองเนี่ยเอ่อในบทความหนึ่งเขาชี้ให้เห็นว่ามันอันตรายนะคะ อันตรายตรงที่มันปิดกั้นการเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นๆไปเลย คือแทนที่เราจะมองว่า เอ๊ะ บทเรียนคืออะไร เรากลับจมอยู่กับ ฉันไม่ดีพอ ฉันมันแย่ มันเหมือนเราขังตัวเองไว้กับอดีตอะค่ะ
ครับ แล้วที่น่าสนใจคือบทความพวกนี้พูดถึงเอ่อปรากฏการณ์ที่คนคนหนึ่งเจอเรื่องแย่ๆ หรือกำลังรู้สึกไม่ดีข้างใน แต่ภายนอกกลับดูปกติมาก ยิ้มได้คุยเล่นได้ อันนี้ทางแหล่งข้อมูลเราเขามองเรื่องนี้ยังไงครับ มันมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดไหมครับ
อ๋อ ซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ แหล่งข้อมูลที่เราดูมาเขาใช้คำว่า smiling depression นะคะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่การเสแสร้งธรรมดาธรรมดานะ แต่มันเป็นกลไกป้องกันตัวที่ทำงานอยู่เบื้องหลังเลย มีหลายเหตุผลที่บทความชิ้นหนึ่งวิเคราะห์ไว้น่าสนใจมากค่ะ อย่างแรกที่เขาเน้นเลยคือสิ่งที่เรียกว่าเกราะป้องกันทางสังคม หรือ social armor
เกราะป้องกันทางสังคม หมายถึงยังไงครับ พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมครับ
ได้ค่ะ คือสังคมเราอะค่ะ มักจะมีภาพของความสำเร็จ ความสุข เป็นเหมือนบรรทัดฐานอยู่ไกลๆ ทีนี้การแสดงความอ่อนแอหรือความทุกข์ออกมาเนี่ย มันอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัย กลัวถูกตัดสิน กลัวถูกมองว่าเอ๊ะเป็นภาระหรือเปล่า รอยยิ้มหรือท่าทีปกติปกติเนี่ยเลยกลายเป็นเหมือนเกราะให้เรายังอยู่ในสังคมต่อไปได้ โดยไม่รู้สึกแปลกแยก บทความเขาใช้คำว่ามันเป็นหน้ากากเพื่อความอยู่รอดทางสังคมเลยทีเดียวค่ะ
โห ฟังดูเหมือนต้องใช้พลังงานเยอะมากเลยนะครับ ในการใส่เกราะนี้ไว้ตลอดเวลา
มากค่ะ มากจริง ๆ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่บทความชิ้นหนึ่งเจาะลึกเลยก็คือ ความกลัวที่จะเป็นภาระหรือ fear of being a burden อันนี้ชัดเจนมากในหลาย ๆ เคสเลยค่ะ คือไม่อยากให้คนใกล้ชิด พ่อแม่ พี่น้อง เพื่อนหรือคนรัก ต้องมากังวล หรือว่าต้องลำบากใจไปด้วย ก็เลยเลือกที่จะแบกรับความรู้สึกหนัก ๆ ไว้คนเดียว คิดว่าเออ ฉันจัดการเองได้นะ ทั้งที่จริง ๆ ข้างในอาจจะต้องการความช่วยเหลือมาก ๆ เลยก็ได้ค่ะ
อืม มันเหมือนเป็นการปกป้องคนอื่น แต่ก็ทำร้ายตัวเองไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ แล้วมีกลไกอื่นอีกไหมครับ ที่บทความพูดถึง
มีอีกอันที่น่าสนใจค่ะ คือกลไกปฏิเสธความจริง หรือ denial mechanism ค่ะ บทความหนึ่งอธิบายว่า บางทีความเจ็บปวดหรือความจริงบางอย่างเนี่ย มันหนักเกินกว่าที่เราจะรับไหวในตอนนั้น การทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือทุกอย่างยังโอเค มันเป็นการซื้อเวลาให้ใจได้พัก ให้ได้ตั้งหลักก่อน ก่อนที่จะพร้อมเผชิญหน้ากับมันจริง ๆ ค่ะ เหมือนเป็นการผ่อนแรงกระแทกไม่ให้ใจสลายไปซะก่อน
หรือว่าใส่หน้ากากแบบนี้ไปนานๆเนี่ย บทความได้ชี้ให้เห็นถึงผลกระทบระยะยาวไหมครับว่ามันกัดกร่อนอะไรเราไปบ้าง
ชัดเจนเลยค่ะ ผลกระทบหลักๆ ที่บทความหลายชิ้นพูดตรงกันเลยก็คือความรู้สึกโดดเดี่ยวที่แท้จริง คือแม้จะอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายก็ตามนะคะ แต่ลึกๆ แล้วรู้สึกโดดเดี่ยว เพราะไม่มีใครรับรู้ตัวตนและความรู้สึกจริง ๆ ของเรา มันเหมือนมีกำแพงใสๆกั้นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็อีกอย่างคือความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ค่ะ หรือ emotional exhaustion การต้องฝืนยิ้มฝืนทำตัวเข้มแข็งตลอดเวลา มันสู้พลังใจมหาศาลเลย บทความหนึ่งเปรียบเทียบว่าเหมือนการว่ายทวนน้ำตลอดเวลา ไม่ช้าก็เร็วมันก็หมดแรงค่ะ
โห ฟังดูหนักหนามากเลยครับ แต่เรื่องราวในบทความมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ตรงความเจ็บปวด หรือการซ่อนความรู้สึกอย่างเดียวใช่ไหมครับ เห็นว่ามีพูดถึงจุดเปลี่ยนด้วย ที่คนเริ่มบอกตัวเองว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะ เหมือนที่เคยผ่านมาได้ จุดนี้มันคืออะไรครับในมุมมองของแหล่งข้อมูลที่เรามี
ใช่ค่ะ อันเนี้ยเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ เลยที่เรียกว่า resilience หรือความสามารถในการฟื้นตัวล้มแล้วลุกได้นะคะ บทความที่เราดูมาไม่ได้มองว่า resilience คือการไม่เจ็บปวดเลยนะคะ แต่คือการยอมรับความเจ็บปวดนั้น แล้วยังคงก้าวต่อไปได้ การร้องไห้การเสียใจไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ แต่เป็นสัญญาณว่าเรายังรู้สึกและยังสู้ต่ออยู่ บทความหนึ่งใช้คำว่า มันคือความยืดหยุ่นของหัวใจนะคะ ที่ไม่ยอมแตกสลายไปง่าย ๆ
ความยืดหยุ่นของหัวใจชอบคำนี้จังเลยครับ ฟังดูดีมาก แล้วมันมีอะไรที่ลึกไปกว่าแค่การฟื้นตัวกลับมาที่เดิมไหมครับ เหมือนผมเคยได้ยินว่าบางทีวิกฤตมันสร้างอะไรใหม่ ๆ ให้เราได้ด้วย
มีค่ะ และนี่เป็นอีกประเด็นที่บทความชิ้นหนึ่งเจาะลึกเป็นพิเศษเลย คือแนวคิดเรื่องการเติบโตหลังเผชิญเหตุการณ์สะเทือนใจหรือ post traumatic growth ที่เรียกย่อๆว่า พี ที จี นะคะ อันนี้จะต่างจาก resilience นิดหน่อยนะคะ resilience คือการกลับมาสู่สภาวะเดิมหรือใกล้เคียงเดิม แต่ พี ที จี เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางบวก หลังจากผ่านพายุร้ายไปแล้ว บทความเปรียบเหมือนกับว่าวิกฤตนั้นกลายเป็นเตาหลอมที่เปลี่ยนเราไปเป็นคนใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้น หรือมองโลกในมุมที่ต่างออกไปเลยค่ะ
เติบโตหลังจากเรื่องร้ายๆเนี่ยนะ ฟังดูไม่น่าเชื่อเลยนะครับ แต่ก็น่าสนใจมากครับ บทความเขาอธิบายการเติบโตแบบนี้ว่า มันหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับ มีตัวอย่างที่จับต้องได้ไหมครับ
มีค่ะ บทความนั้นระบุการเติบโตไว้ ห้า ด้านหลักๆ ที่มักพบเห็นนะคะ อย่างแรกที่ชัดเจนมากๆ เลยคือ การเห็นคุณค่าของชีวิตที่ลึกซึ้งขึ้น greater appreciation of life คือพอเราผ่านประสบการณ์ที่เอ่อเฉียดตายหรือสูญเสียครั้งใหญ่มาเนี่ย เราจะเริ่มมองเห็นคุณค่าของสิ่งธรรมดาธรรมดา สิ่งที่เราเคยละเลยไปในชีวิตประจำวันนะคะ บทความยกตัวอย่างง่าย ๆ เลยเช่น การได้ตื่นเช้ามาเห็นแสงแดด การได้กอดคนที่เรารัก หรือแม้แต่การได้นั่งดื่มกาแฟเงียบๆ สิ่งเหล่านี้กลายเป็นเรื่องพิเศษขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
จริงครับ พอเจอเรื่องหนักๆเข้าไป เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็กลายเป็นสิ่งมีค่าขึ้นมาทันทีเลย แล้วด้านอื่นๆนะครับ มีอะไรอีกบ้าง
ด้านที่ สอง ที่บทความเน้นนะคะ คือความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น improved relationships วิกฤตมันเหมือนตัวกรองเลยค่ะทำให้เรารู้ว่าใครคือคนที่อยู่เคียงข้างเราจริง ๆ ใครที่ไม่ทิ้งเราไปไหน ความสัมพันธ์กับคนเหล่านั้นก็จะลึกซึ้งขึ้นมาก แล้วในขณะเดียวกันนะคะ ประสบการณ์ตรงเรื่องความเจ็บปวดเนี่ย ก็ทำให้เราเข้าใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจคนอื่นที่กำลังทุกข์ได้มากขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อ เหมือนมันช่วยคัดกรองเพื่อนแท้ แล้วก็ยังเพิ่มความเห็นอกเห็นใจให้เราไปพร้อมกันด้วย
ถูกต้องค่ะ ส่วนด้านที่ สาม คือ การค้นพบความแข็งแกร่งภายในตัวเอง increase personal strength การที่เราผ่านช่วงเวลาที่เคยคิดว่าไม่น่าจะรอดมาได้แน่ ๆ มันสร้างความรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเองอย่างมหาศาลเลยค่ะ บทความบอกว่ามันเหมือนเราได้ค้นพบกล้ามเนื้อใจที่เราไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ พอผ่านไปได้ เราจะรู้สึกว่า เออ ฉันรับมือได้ไม่ว่าจะเจออะไรอีกก็ตาม
ครับ แล้วอีก สอง ด้านที่เหลือล่ะครับ
ด้านที่ สี่ คือการมองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ในชีวิตค่ะ seeing new possibilities บางทีวิกฤตมันมาทลายกรอบความคิดเดิมๆ หรือเส้นทางชีวิตที่เราเคยยึดติดอยู่ พอทุกอย่างมันพังลง มันอาจจะเปิดประตูไปสู่โอกาสใหม่ ๆ อาชีพใหม่ ความสนใจใหม่ หรือวิถีชีวิตใหม่ที่เราไม่เคยคิดฝันถึงมาก่อนก็ได้ค่ะ บทความยกตัวอย่างคนที่เปลี่ยนสายงาน หรือเริ่มทำตามความฝันหลังผ่านวิกฤตก็มีเยอะแยะไป และด้านสุดท้ายค่ะ คือการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณ spiritual development ซึ่งอันนี้ไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องศาสนาอย่างเดียวนะคะ แต่อาจจะรวมถึงการตั้งคำถาม หรือการค้นหาความหมายที่ลึกซึ้งของชีวิต การมีอยู่ของตัวเอง ความเชื่อมโยงกับสิ่งต่างๆ รอบตัว บทความชี้ว่าความทุกข์มักจะนำพาเราไปสู่คำถามใหญ่ ๆ เหล่านี้ แล้วก็นำไปสู่ความเข้าใจโลกและตัวเองในมิติที่ลึกซึ้งขึ้นค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้ววิกฤตหรือบาดแผลเนี่ย มันมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนเราได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่ด้านลบอย่างเดียว ทีนี้พอเข้าใจเรื่อง พี ที จี แล้วคำถามคือ แล้วเราจะสร้างหรือส่งเสริมการเติบโตแบบนี้ หรือแม้กระทั่งแค่การฟื้นตัว resilience ให้กับตัวเองได้ยังไงบ้าง ในวันที่เรายังรู้สึกแย่อยู่ บทความมีคำแนะนำเชิงปฏิบัติไหมครับสำหรับการรอคอยอย่างมีส่วนร่วม อย่างที่ผู้เชี่ยวชาญว่าเมื่อกี้
มีค่ะ มีแน่นอน บทความหลายชิ้นให้แนวทางที่น่าสนใจแล้วก็ทำได้จริงด้วยนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่การรอคอยเฉยๆนะ แต่คือการลงมือทำอะไรบางอย่างกับข้างในตัวเราเอง อย่างแรกที่ถูกพูดถึงบ่อยมาก แล้วก็มีงานวิจัยรองรับเยอะเลย ก็คือการฝึกขอบคุณค่ะ practice gratitude
ฝึกขอบคุณ หมายถึงให้มองโลกในแง่ดีตลอดเวลาเหรอครับ แบบนั้นหรือเปล่า
ไม่เชิงว่าต้องโลกสวยตลอดเวลานะคะ แต่เป็นการปรับโฟกัสของสมองเรามากกว่า คือบทความหนึ่งอธิบายเรื่อง negativity bias นะคะ คือสมองเราโดยธรรมชาติแล้วมีแนวโน้มจะจำเรื่องลบๆ ได้แม่นกว่าเรื่องบวกๆ อันนี้เพื่อการเอาตัวรอดตามธรรมชาตินะคะ การฝึกขอบคุณเลยเป็นการจูนสมองใหม่ ให้หันมาสังเกตแล้วก็ซาบซึ้งกับสิ่งดีๆ ที่มีอยู่จริง แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม เหมือนคำพูดในบทความหนึ่งที่บอกว่า ลองคิดให้ดีว่าเราเจอเรื่องดีๆ มาแล้วกี่ครั้ง ทุกครั้งที่เราได้รับ เราเห็นคุณค่ามันแค่ไหน การฝึกมองหาสิ่งดีๆ มันช่วยสร้างสมดุลให้ใจเราได้ค่ะ
อืม แล้วเราจะฝึกยังไงได้บ้างครับ มีเทคนิคแนะนำไหมครับ ที่แบบทำได้ง่าย
เทคนิคที่บทความแนะนำแล้วก็ทำได้ง่ายมาก ๆ เลยคือ ขวดโหลแห่งความสุขค่ะ หรือ gratitude jar ทุกวันลองเขียนเรื่องดีๆ เล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องส่วนตัวคำชมจากคนอื่น อาหารอร่อย เพลงเพราะๆ อะไรก็ได้ค่ะ เขียนใส่กระดาษเล็ก ๆ แล้วก็หย่อนลงโหลไว้ พอถึงวันที่เรารู้สึกแย่ รู้สึกท้อแท้ ลองเทมันออกมาอ่านดู บทความบอกว่ามันเหมือนการสะสมหลักฐานนะคะว่าชีวิตเราไม่ได้มีแต่เรื่องร้ายๆนะ มันช่วยเตือนสติแล้วก็เติมพลังใจได้ดีมากๆเลยค่ะ
แค่เขียนเรื่องดีๆ เล็ก ๆ ทุกวัน อืม น่าสนใจครับ น่าลองทำดูนะครับ แล้วมีหลักการอื่นอีกไหมครับ ที่บทความเน้นย้ำเป็นพิเศษ
อีกอันที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ แล้วบทความหลายชิ้นก็พูดถึงคือ การยอมรับและเมตตาต่อตนเองค่ะ self acceptance and self compassion อันนี้สำคัญมากเพราะเวลาเราเจ็บปวดหรือซ่อนความรู้สึกไว้ เรามักจะโทษตัวเอง หรือกดดันตัวเองว่าต้องเข้มแข็งตลอดเวลาห้ามอ่อนแอ บทความชี้ว่าการเยียวยาที่แท้จริงมันเริ่มจากการที่เราอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกเจ็บปวดได้ โดยไม่ตัดสินว่ามันถูกหรือผิด ดีหรือไม่ดี แล้วก็ปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความอ่อนโยน เหมือนที่เราจะปลอบใจเพื่อนสนิทที่กำลังเสียใจนั่นแหละค่ะ
ปฏิบัติต่อตัวเองเหมือนเพื่อนสนิท โอ้โห เป็นมุมมองที่เปลี่ยนความคิดไปเลยนะครับ ปกติเรามักจะใจร้ายกับตัวเองมากกว่าคนอื่นจริง
นอกจากนี้นะคะ บทความยังพูดถึงการปรับเปลี่ยนมุมมองด้วยค่ะ cognitive reappraisal คือการลองมองสถานการณ์เดิมในมุมใหม่ เราเปลี่ยนอดีตไม่ได้ก็จริง แต่เราเปลี่ยนความหมายที่เราให้กับมันได้เสมอ ลองถามตัวเองว่า เรื่องนี้สอนอะไรฉัน แทนที่จะถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน การเปลี่ยนคำถามง่าย ๆ แบบเนี้ยก็ช่วยเปลี่ยนพลังงานและความรู้สึกที่มีต่อเรื่องนั้นๆ ได้เหมือนกันค่ะ
ๆ ครับ แล้วเรื่องความหวังล่ะครับ บทความพูดถึงการสร้างความหวังยังไงบ้าง ในเมื่อบางทีมันก็ดูมืดมนไปหมดเลย
มีค่ะ มีพูดถึงอยู่บทความหนึ่ง อ้างอิงทฤษฎีความหวังของนักจิตวิทยาชื่อชาลส์ สไนเดอร์นะคะ เขามองว่าความหวังไม่ใช่แค่ความรู้สึกฟุ้งๆ ลอยๆ แต่เป็นกระบวนการที่สร้างขึ้นมาได้จริง มี สาม องค์ประกอบค่ะ คือ หนึ่ง. การตั้งเป้าหมาย goals ที่ชัดเจนแล้วก็ทำได้จริง แม้จะเล็กแค่ไหนก็ตาม เช่น วันนี้จะลุกไปอาบน้ำให้ได้ หรือจะโทรหาเพื่อนสักคน สอง. คือการหาหนทาง pathways หรือวิธีการต่างๆ ที่จะไปถึงเป้าหมายนั้น คิดเผื่อไว้หลาย ๆ ทาง ถ้าทางนี้ไม่ได้ลองทางอื่นดู และ สาม คือการสร้างพลังใจเอเจนซี่ค่ะ คือความเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้ ซึ่งอันนี้สร้างได้จากการลงมือทำเป้าหมายเล็ก ๆ ให้สำเร็จ แล้วจดจำความสำเร็จนั้นไว้ มันทำให้ความหวังดูเป็นรูปธรรมแล้วก็จับต้องได้มากขึ้นค่ะ
ตั้งเป้าหมายเล็กๆ หาทางไป แล้วก็สร้างพลังใจจากความสำเร็จเล็กๆ อืม ฟังดูเป็นขั้นเป็นตอนที่ทำตามได้นะครับทำให้ความหวังมันไม่เลื่อนลอยดี
ใช่ค่ะ มันคือการสร้างความหวังผ่านการลงมือทำจริง ๆ ทีละก้าวๆค่ะ
ครับผม ฟังทั้งหมดที่คุยกันมาวันนี้อะผมรู้สึกว่าเรื่องความเข้มแข็งที่ซ่อนบาดแผลเนี่ยมันลึกซึ้งจริง ๆ นะครับ แต่มันก็มันก็เต็มไปด้วยความหวังเหมือนกันนะ สิ่งสำคัญที่ผมจับใจความได้จากบทความต่างๆ ที่เราคุยกันคือ การยอมรับว่าเราเจ็บปวดได้ ไม่จำเป็นต้องแสร้งเข้มแข็งตลอดเวลา การที่เรายังอยู่ตรงนี้ ยังพยายาม ยังยิ้มได้บ้างแม้ข้างในจะพัง นั่นคือความแข็งแกร่งที่น่าทึ่งมากๆแล้วนะครับ และสำหรับใครที่กำลังรู้สึกเหนื่อยล้าอยู่ ผมชอบประโยคหนึ่งจากบทความมากเลยครับ ที่บอกว่าพักได้แต่ห้ามหยุด
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ความเข้มแข็งที่ซ่อนบาดแผลเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าอายหรือสัญลักษณ์ของความอ่อนแอเลยนะคะ แต่มันคือตราประทับของนักสู้ที่อดทนอย่างเงียบๆต่างหาก บาดแผลเหล่านั้นไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่กำลังสลักเสาให้เราเป็นคนที่เข้าใจชีวิต เข้าใจผู้อื่น และแข็งแกร่งขึ้นในแบบฉบับของเราเอง สิ่งที่ดีกว่าที่รอเราอยู่ข้างหน้า อย่างที่บทความหนึ่งสรุปไว้อย่างสวยงามเลยค่ะ อาจไม่ใช่แค่สถานการณ์ภายนอกที่ดีขึ้นเท่านั้น แต่อาจเป็นตัวเราในเวอร์ชันใหม่ที่กำลังถูกสร้างขึ้นจากความมืดมิดและความเจ็บปวดนี่เอง เวอร์ชันที่ได้เรียนรู้ที่จะรักและเมตตาตัวเอง เห็นคุณค่าในสิ่งเล็กน้อย และเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า แม้ในคืนที่มืดที่สุด ดาวก็ยังคงส่องแสงอยู่เสมอค่ะ
โห เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ ผมมีคำถามหนึ่งที่อยากชวนให้ผู้ฟังทุกท่าน ลองเก็บกลับไปคิดกับตัวเองดูนะครับคำถามก็คือ หากบาดแผลคือส่วนหนึ่งของการเติบโตอย่างแท้จริง เราจะมองร่องรอยเหล่านั้นในชีวิตเราเปลี่ยนไปได้อย่างไรบ้าง ลองไปคิดกันดูนะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบการพูดคุยในแง่มุมของการเติบโต การทำความเข้าใจชีวิตและจิตใจแบบนี้ สามารถไปติดตามกันต่อได้เลยนะครับ ที่ช่อง YouTube OverLap Story ในรายการสมบัติที่เก็บได้ระหว่างการเติบโต จะมีเนื้อหาดีๆ แบบนี้มาให้ฟังกันเรื่อยๆครับ กดติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ